อยู่ช่วงนี้ช่วงนี้
เอื่อยเสียงมันดัง
ไปอีกไปอีก เอาตรงนี้เอาตรงนี้ เอาเอาแบบไม่ได้ยินเสียงในช่วงที่ไม่
เราจะไปต่อไปที่ไหนนะครับ
จะไปที่สนามหญ้าค่ะซึ่ง ซึ่งมันจะมีเสาธงและก็รูปนายหลวงค่ะ มันจะเป็นภาพที่สวยกว่าค่ะ
ในเมื่อปัญหามีไว้ให้แก้แล้วเบนซ์ก็แก้ปัญหาได้สำเร็จค่ะโดยเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำเป็นจุดอื่น แต่ว่าเพื่อให้การถ่ายทำครั้งนี้เด็กๆทุกคนเห็นเป้าหมายและความเข้าใจเดียวกันมาจึงให้เด็กๆวางแผนร่วมกันอีกสักครั้งแต่ดูเหมือนว่ามอสนั้นจะเริ่มทิ้งระยะกับกลุ่มเพื่อนๆจนมานั้นต้องเรียกมาคุยเพื่อถามหาสาเหตุค่ะ
ว่าจะขอถอนตัวออกครับ
อืมเพราะอะไรครับ
ไม่สบายครับ ก็ ก็ไม่อยากครับ เพราะว่า ไม่ อยากอะไรล่ะครับ
อืม
ก็ป่วยอยู่ครับไม่ก็อยากถือ ของแบบของอะไรครับกลัวมันจะเป็นขึ้นมาอีกครับใครอยากเป็นอะไรเลยครับ
เพราะเราป่วยเหรอครับเราถึงไม่อยากเป็นอะไรเลยหรือจริงๆแล้วคือเราน้อยใจ
ไม่ครับมันเหนื่อยครับ
เออเหนื่อยจากอะไรครับนี่เรายังไม่ได้เริ่มเลยนะ
เป็นไข้ครับ
ทำไมเราไม่สู้อะครับ หืม
ที่แรกผมไม่คิดว่ามันยุ่งยากขนาดนี้ครับเลยเข้ามา
อืม
มามาถึงตอนนี้ยุ่งยากครับเลยไม่อยากจะเป็นแล้วครับ
พี่มายังไม่เห็นความยุ่งยากเลยลูก ไหนมันยุ่งยากตรงไหนอะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำไปแล้ว แล้วเราเห็นปัญหาค่อยว่ากันว่ามันยุ่งยากนี่เรายังไม่ได้เริ่มเจอปัญหาเลยนะครับนี่มันเป็นแค่การเริ่มต้น ได้เรียนรู้เราอย่ามองว่าเป็นปัญหาต้องมองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้สิลูกใช่ป่ะลองก่อนไหม อืม
อยากเป็นแผนกนี้ครับ
อืม
เป็นอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าไม่อยากเป็นแผนกนี้
อืม ในกรณีที่มอสนั้นเริ่มถอดใจแบบนี้ผู้ใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์ควรจะทำอย่างไรดีคะคุณหมอก็แนะนำไว้อย่างนี้ค่ะ
มอสเนี่ยดูเหมือนว่าถอดใจนะแสดงว่าการเตรียมการและเตรียมตัวเตรียมใจของเขาเนี่ยอาจจะยังมีไม่มากพอแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาอาจจะเองเขาคิดอะไรของเขาอยู่แล้วก็ผิดหวังหรือเปล่าที่ทำให้เขาอาจจะไม่ได้ดังคาดหวังเอง ในส่วนตรงนี้เนี่ยพี่เลี้ยงเองเนี่ย สามารถที่จะทำได้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการช่วยเหลือก็คือการพูดคุยกันกับเขาคุยกันแล้วมอสเองดูเหมือนว่าต้องการอยากได้บางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วเนี่ยคงอยู่ดีๆให้ไม่ได้ก็คงต้องคุยกันในกลุ่มทีมใหม่เหมือนเป็นความเป็นประชาธิปไตยดึงทั้งทีมกลับมาใหม่แล้วลองมาวางแผนร่วมกันวางข้อตกลงร่วมกันว่าทีมหรือกลุ่มเนี่ยยอมรับได้ไหมกับกติกาในลักษณะอย่างนี้สมมุติว่ายอมรับได้ก็สามารถที่จะเดินตามกติกาใหม่นั้นได้ครับ
ในเมื่อต้นเหตุแห่งปัญหาก็คือความรู้สึกต่างๆที่มอสนั้นมีต่อเพื่อนมาก็เลยให้เพื่อนๆเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้มอสค่ะอ้าว ตอนนี้เพื่อนเรามีปัญหาค่ะ มาช่วยกันเคลียร์เพื่อนเรามีปัญหาอะไร
เอ้ยก็มันครบแล้วพวกมัน
ยังก็ยังขาด
มันก็ต้องแบบว่าเออมอดเล่นเล่นนี่เป็นผู้ประสานงานแม่ก็ต้องไม่คนซอยบัน
แล้วเราคิดเห็นว่าไงเราจะยังไงกับเพื่อนดี
ไม่อยาก
ไม่
ไม่ไม่ถอนค่ะเขาอยาก
เขาอยากเป็นพิธีกร
เขาอยากให้เขาอยากเป็นพิธีกรผู้
อืม
มอดไอ้มอด เออคือน่าก็เคยงอเออไม่เคยงอผู้ใจเลย
ที่จะถีบอย่างเดียว
อ่ะเราเรามองสิจากที่เราเคยรู้จักมอสมาเนี่ยคิดว่ามอสเขาอยากเป็นตำแหน่งไหน
พิธีกร
แล้วเราคิดว่าเพื่อนเนี่ยเป็นพิธีกรได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
เห็นไหม เขาก็มั่นใจว่าเราเป็นพิธีกรได้
ไปแต่งหน้าตั้งมาแต่งหน้าเป็น มาหมดลูก เขามาเพื่อนอีกไม่นานก็จากกันเด้ เพื่อนไหนมู
แล้วมอสก็กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งค่ะแหมยิ้มหวานซะด้วยเขาเรียกว่าไม่มีชัยชนะใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการเอาชนะใจตนเองค่ะ
ตายเนาะ
อ้าวเบ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเกียรติศรินพรหมมหา นี่คือโรงเรียนฟ้าหยาราชนิยมค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสมนึกจุงวงศ์ครับ
เมื่อมอสลุกขึ้นสู้ทีมฟ้าหยาดก็เดินหน้าสร้างสรรค์รายการโรงเรียนของฉัน แต่ว่าจะสนุกสนานสุดมันและอลหม่านแค่ไหนก็ติดตามได้ตอนหน้าค่ะ
แม้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กๆจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆนะคะแต่ว่าเรื่องแบบนี้ผู้ใหญ่ไม่ควรมองข้ามค่ะควรจะเข้าไปทำความเข้าใจนะคะและเป็นสะพานที่จะเชื่อมปัญหานั้นไปสู่หนทางแห่งปัญญาและให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กนั้นต้องทำอย่างไรค่ะและนี่นะคะก็คือรายชื่อสมาชิกครอบครัวพลเมืองเด็กที่ได้เสื้อยืดสุดเท่จากทางรายการไปค่ะตอนนี้นะคะสมาชิกครอบครัวพลเมืองเด็กยังไม่ปิดรับสมัครนะคะเพียงแค่เขียนจดหมายนะคะมาทางรายการแนะนำตัวเองแล้วก็คำติชมนะคะส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏตรงหน้าจอนี้เสื้อยืดสุดเท่รออยู่ค่ะและวันนี้ทีมงานพลเมืองเด็กต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางทีวีไทยทีวีสาธารณะแห่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง โรงเรียนที่ตั้งมาร้อยห้าปีแล้ว